หามงคลเลยคุณโยมวันนี้นะ ฤกษ์ดียามดีเวลาดีวันดีอากาศก็ดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำพิธีบวงสรวง
นะ ท่านอาจารย์กิต ท่านก็เลือกฤกษ์นี้ ในการวางศิลาฤกษ์
ถ่ายวิดีโอไว้ดู
นะเพื่อได้กำหนดวันเดือนปี
คิดถึงจะได้ดู
ไว้ตรงนี้ลงในแผ่นศิลาว่า
เออ
จะได้
ถ่ายวิดีโอไว้ดู
เริ่ม
bye bye
การสร้างอุโบสถเพราะฉะนั้นนะญาติโยมทุกท่านทุกคน
bye bye ด้วย โอเคค่ะ
อาตมาเชื่อเหลือเกินลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์กิตนะศิษยานุศิษย์ของวัดถ้ำเขามะจัง นะ ที่เจอเจอนี่น่ารักกันทุกคนเลยมามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง นะแต่ก็ต้องมีครั้งที่สาม นะถ้าไม่ตายซะก่อนโยมเอ้ยเพราะฉะนั้นพระไม่ตายภูมิใจได้ที่บวชพระ แล้วก็ เห็นญาติโยมใจดีทุกคนดูที่โรงทานเห็นไหม นะโรงทานมาเหมือนนัดหมายกันเลย นะเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัวนะได้มาร่วมเลี้ยงอาหารคาวหวาน ให้กับศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาร่วมในพิธีวางศิลาฤกษ์ นะของวัดถ้ำเขามะยังในวันนี้ นะแล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสวันนี้ ก็เป็นพ่อเมืองของจังหวัดชุมพรนะก็คือ
วางศิลาฤกษ์นะคะ
ท่านวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
นี่บวงสรวง
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณอัคราพรหมเผ่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะท่านเป็น ลูกศิษย์นะคนสนิทของอาจารย์กิต
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
แล้วก็ได้เดินทางมาเป็นโยมอุปถากนะให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือทุกงานบุญของอาจารย์กิต วันนี้ญาติโยมทุกท่านทุกคนอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ท่านใดบอกว่าทำบุญแล้วอยากได้ใบอนุโมทนาบัตร นะบางท่านก็นำไปลดหย่อนภาษีบางท่านก็นำไปเก็บไว้ เพื่อดูเป็นที่ระลึกปีนี้อ่าถูกก็สองแสนทำบุญ นะไม่เป็นไรโยมนะเราฝากชื่อฝากนามสกุลไว้ในพระพุทธศาสนาร่วมกันเกื้อหนุนในการสร้างถาวรวัตถุ ซึ่งถาวรวัตถุต่างๆของวัดนั้น จะอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน นะเราทำไว้สร้างไว้ ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรโยมแต่ประชาชนอีกจำนวนนับหมื่นนับพันนะจะเดินทางมายังวัดถ้ำเขามะยังแห่งนี้ นะได้มาร่วมใช้ร่วมบวชลูกบวชหลานที่อุโบสถหลังนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากขอเชิญชวนญาติโยมนะขอเชิญเชิญเชิญชวนญาติโยมอ่าลิ้นนำท่าพันเลยนั่นยาความดันกินแล้วโยมเอ้ย นะขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านนะร่วมกัน นะร่วมกันคนละเล็กคนละน้อย นะร่วมกันคนละเล็กคนละน้อย นะเพราะว่าสิ่งสำคัญของการสร้างวัดของการจัดงานก็คือการมีใจเป็นหลัก
ค่ะ
นะไม่มีเงินไม่เป็นไรให้มีใจก็พอโยมนะถ้ามีใจแล้วรับรองอะไรก็ดีขึ้น
ดูบรรยากาศโรงทานนะคะทุกคน
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณโยมนะฤกษ์งามยามดี
เยอะมาก
นะมาร่วมกัน
พร้อมใจกันจริงๆ
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพลำดับแรกเลยคุณโยมก็ต้องลงเสาเข็มก่อนนะที่จะ ได้เทคงเทคานจะได้หล่อเสาขึ้นไปก็ต้องมีเสาเข็มรากฐานสุขภาพนี่แข็งแรงแข็งแรงโยมอายาโยมถ่ายคลิปแล้วฉันถอยเดี๋ยวดัง นะกลัวจะดัง ไม่ได้โยม นะบางทีโฆษก <laughs> มีเล่นบ้างเป็นธรรมดาเพื่อว่าไม่ให้เกิดความตึงเครียดนะได้แล้ว อ่ะตอนนี้ ตอนนี้นะคุณโยม
โมทนาบุญนะคะ
อ้าวแจ้งให้ทราบโยมที่ทานอาหารทานไปที่กำลังใส่ตู้ก็ใส่กันไปโยมอย่าให้ขาดนะ อย่าให้ขาดแถวนะที่ใส่ตู้ แล้วก็ญาติโยม ที่นั่งกันอยู่ในเต็นท์ ประรำพิธีตรงนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจากสนามบินมานี่
โชคลาภก็มานะคะวันนี้
ใช้เวลากี่นาทีแต่เข้าๆสักครึ่งชั่วโมง
โชคลาภก็มาถึงที่เลย สิบสองล้านอยู่ใบไหน
นะประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพอคุณอัครามาถึงก็จะได้จุดเทียนธูปที่เครื่องบวงสรวงเทพยดา
อยู่ใบไหน หกสิบล้านเหรอ
สองล้านมันน้อยเกิน
แล้วก็พราหมณ์เอกนัฏจะใช้เวลาบวงสรวงประมาณ
แต่ว่าสิบล้านสิบล้าน
สิบล้านนี่
หกสิบล้านเลยใช่ไหม
ห้าสิบนาที ห้าสิบนาทีโยมโดยประมาณนะเพราะว่า
หกสิบล้านนี่ใบเท่าไหร่นะ
ใบละสามพัน
ทำงานร่วมกันมาก็หลายงานแล้วนะที่วัดวิหารของอาตมา
แมคโครเขาขายสามพันห้า
ห้าพันก็กล้าซื้อมันออกจริงๆเถอะ
ก็ได้เชิญพราหมณ์เอกนัฏนี่แหละ ไปทำพิธีบวงสรวงตั้งแต่พระศรีวลีท้าวเวสสุวรรณ
ไม่มีใครรู้ครับว่าจะออกหรือไม่ออก อยู่ที่ดวงคนซื้อครับผม
แต่ดวงอันนี้
ครับ
นั่นยังกันโยมที่วัดฉันท้าวเวสสุวรรณ
เอาเลยครับ เอาประเดิม
นะมีท้าวเวสสุวรรณเพิ่งจะบวงสรวงไปเมื่อวันที่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นวันที่
สวยๆเลขตัวนี้ เก้าหนึ่งไม่มี
เท่าไหร่แล้วเดือนตุลา รู้สึกจะเป็นเดือนตุลาถ้าจำไม่ผิด
มีแปดอยู่ตรงกลางหนึ่งหกแปด
นะเพราะว่าวัดเราก็เป็นวัดเล็กๆคุณโยมวัดวิหารคงคารามนั้น
เดี๋ยวให้จุดพลุก่อน รอรอก่อนรอเลขก่อน
ท่านเจ้าวาดท่านก็เป็นพระหนุ่มพระหนุ่มไฟแรงพระนักพัฒนา
สวยๆครับ
นะอาตมาเป็นเพียงกระบอกเสียงของวัด
โอเค
ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมนะถ้าเกิดว่า
ไปดูโรงทานกันนะคะ
จะไปสักการะบูชาเรียกว่าขอพรท้าวเวสสุวรรณที่วัดวิหารคงคาราม
ดูโรงทานกันนะคะอุ้ยน่าทาน
หรือทางวัดพระศรีวลีกตัญญู ร่วมเป็นเจ้าภาพ
น่าทานมากเลย
หอฉันปีนี้ อาจจะไม่เสร็จ นะยังขาดที่เยอะโยม
ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะคะ
ยังขาด นะ
น่าทานมากเลย
ยังขาดอีกประมาณแปดแสนศาลาหอฉันของวัดวิหารคงคารามจะเสร็จตอนนี้ศาลาหลังเดิมโยมจุคนได้ประมาณสี่สิบคน
อันนี้มาจาก ชมรม ครู อาวุโสอาชีพ
นะ
จังหวัดชุมพ
พระประกบรูปให้ฉันข้าวเปลี่ยนประสบการณ์นี่พูดตรงๆภาษาชาวบ้านแต่ถ้าญาติโยมท่านใดนะแต่งงานนี้แล้วอยากวัดอยากไปดูบ้างว่าที่พระโฆษกมาพูดวัดวิหารเป็นยังไงโยมไปดูศาลายังขาดหน้าต่างขาดประตูขาดกระเบื้องขาดสี
ร
นะหลังคาดูแล้วขาดฝ้าอันนี้แจ้งให้โยมทราบนะเผื่อท่านใด ที่จะไปร่วมบุญสร้างหอฉันที่วัดวิหารก็เชิญได้เอาวันนี้เรามาร่วมสร้างโบสถ์ที่วัดถ้ำของอาจารย์กันก่อนโยม
โอ้ น่าอร่อย อร่อยทั้งนั้นเลย
ถามอาตมาถาม
ดูโรงทาน
อาตมาที่ถูกใจที่พระอาจารย์กิจจะทำ เป็นอุโบสถที่สวยงามนะสวยงาม
โรงทานทั้งนั้นเลย
ตาม รูปแ
มีอะไรบ้างอะจ๊ะ หม้ออะไรน่ารักจัง สวัสดีค่ะ
พี่หน่อยก็ไปไม่ก็อยู่บ้านนี่
อ๋อเหรอ อยู่วัด ออกจากวัดมืดกับพี่แมว
ซื้อของให้ป้าแมว
อืมมาอยู่กับอยู่กับพี่แมวทั้งวันแหละ
ป้าสวัสดีเลย
เออ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
โอเค ไม่ต้องห่วงเรารู้กันไม่ต้องพูดมาก รู้กันรู้กัน แฟนบอกแล้ว
เอาเลยครับหยิบเลยครับ
โอ้ยทำไมต้องพุ่งยังจบทีมหน่อยนะคะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะคะ
ครับทอดมันปลายี่สกครับมาจากสุพรรณครับ
อ๋อมาจากสุพรรณเลยนะคะ
สุพรรณค่ะของ
อ่า present อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ไอ้นี่ก็มาจากสุพรรณอร่อยมาก
สุพรรณครับอร่อยครับ
อยากดูรายการของวัดบ้านเราค่ะ เข้าไปดูในช่องแม่น้องเหมยชาแนลนะคะ
ครับผม
ไม่หวานของเนื้อทั้งนั้นเลย
ต้องหยิบต้องหยิบแล้วงานต้องหยิบนะคะ
หยิบได้เลยครับ
เลยหยิบเลย
เอาหยิบได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยเหรอ ไม่ถ้าไม่มีหนูจะบอกไม่เอาของหนูของหนูก็นึ่งมา ของหนูมีลาบ ลาบหมู ใจเย็นๆไม่ต้องรีบแจกรอบบ่ายคนเยอะ กลัวข้าวเหนียวเหลืออยู่นี่ เข้าไปดูตัวเองนะคะ ช่องแม่น้องเหมยชาแนล ถ่ายให้ดู บรรยากาศโรงทานของเรานะคะ เยอะแยะ